สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนเช้าๆ วันนี้จะมาชวน ทำดินนะครับ จากเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ ที่ร่วงหล่นลงมา แล้วก็เป็น เศษซาก พืชที่เหลือ จากการตัดแต่งต้นไม้หรือ ผักต่างๆนะครับ ที่เหลือจากในสวนของเรานะครับ กองที่เห็นนี่ก็จะได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการทำ แล้วก็ในการย่อยก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ เราแค่ ขยันรดน้ำนะครับ การทำนะครับ ควรจะทำให้อยู่ใกล้ๆ จุดที่มีน้ำนะครับ เพื่อจะสะดวกในการรดน้ำไม่งั้น มันจะใช้เวลานาน เพราะว่าถ้ามันอยู่ไกลเนี่ยเราก็จะไม่อยากรดมันนะครับ ดินที่เราได้เนี่ยก็จะประหยัดจากการซื้อดินจากภายนอกนะครับ ก็จะทำให้พืชผักเราเนี่ยโตดีด้วย โดยที่เราปลูกกินเองเนี่ยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยด้วยซ้ำ นะครับ เพราะดินเดิมจากที่นี่เป็นดินที่ เรา ถมมามันแข็งนะครับ ก็เราจำเป็นต้องทำดินใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะปลูก อันนี้เป็นผักชีกับต้นหอมที่ปลูกได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นเองครับ จากดินที่เราทำกัน นะครับ จากเศษไม้ใบหญ้า ก็เจริญงอกงามดีนะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มนี้ก็จะมีทั้งบวบหอมบวบเหลี่ยม แล้วก็ฟักเขียวนะครับ ซึ่งฟักเขียวเนี่ยให้ผลผลิตดีมากนะครับ มีเยอะมากเลยจนแจกข้างบ้านไปแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่พอสมควร อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ก็มีลูกใหญ่ด้วย จะเห็นว่า ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ เราไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เรารดน้ำอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราใช้ดิน ที่เราทำเองนี่แหละครับปลูก ก็เหมาะสำหรับคนที่ปลูกทานเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างๆยามเลิกงานประจำ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างแปลงนี้ก็จะมีผสมกันไปนะครับ จะมีทั้งแครอทผักเป็ดนะครับ แล้วก็กะเพรามะเขือนะครับ แล้วก็หัวไชเท้า การปลูกผสมกันเนี่ยก็จะช่วยลด เรื่องของโรคแมลงได้ดี พอสมควรนะครับ เพราะ ส่วนเนี้ยเราจะแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ นอกจากดิน ที่เราทำเท่านั้นเองนะครับ ซุ้มนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีทั้งบวบเหลี่ยมบวบหอม ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วพู ซึ่งออกให้เราทานเรื่อยๆ ถ้าเรา ปลูกทานเองเนี่ยครับ สำหรับหนึ่งครอบครัวเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะครับ แล้วเรายังสามารถแบ่งปันเพื่อนบ้าน ได้อีกตั้งหลายหลังนะครับ แล้วก็การปลูกผสมอย่างที่บอกนะครับแมลงที่เคยมีจากการที่เราปลูกอย่างเดียวตอนนี้ก็หายไปเลยไม่มีแมลงเลยนะครับ กิ่งชะอมนะครับที่เราตัดนะครับ แล้วก็หญ้าบริเวณนี้นะครับก็จะ ถูกถอนแล้วก็นำไปกองไว้นะครับ เพื่อจะทำดินนั่นเอง บริเวณนี้จะเป็นหญ้าขึ้นเยอะนะครับการเอาขี้เลื่อยมาถมเนี่ยจะทำให้การถอนหญ้าเนี่ยง่ายมากๆนะครับ เราแค่ดึงเบาๆมันก็จะหลุดขึ้นมาแล้วก็หญ้าใหม่ก็แทบจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีขี้เลื่อยคุมอยู่นะครับ ส่วนไม้ผลนะครับที่ปลูกลงไปก่อนแล้วนะครับตอนที่เรายังไม่ได้ทำดินนะครับ ก็ อาจจะต้องรอนะครับขี้เลื่อยที่ถมลงไปเนี่ยย่อยสลายกลายเป็นหน้าดินใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเติบโตดีขึ้นหลังจากนั้น มาดูสภาพ เศษไม้ใบหญ้านะครับที่ย่อยสลายแล้วนะครับอันนี้ประมาณ3 เดือนได้แล้วครับ ก็จะเป็นดินนะครับอย่างที่เห็น ก็สามารถ นำไปปลูกได้เลยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับก็มีเศษไม้ใบหญ้านะครับประมาณ4ส่วนแล้วก็ขี้วัว1ส่วนนะครับ โรยเป็นชั้นๆบางๆนะครับสลับกันไป ก็เป็นกองนะครับชั้นล่างใบไม้4ส่วนแล้วก็ขี้วัวโรยแล้วก็ใบไม้แล้วก็ขี้วัวนะครับทับถมกันไปครับสูงประมาณสัก1 เมตรนะครับ เราก็รดน้ำไปอย่างเงี้ยครับทุกวัน เช้าเย็นได้ก็ดีนะครับ ผลผลิตที่เราได้ก็จะ พอเพียงสำหรับรับประทานภายในครอบครัวนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากทำขายนะครับก็สามารถทำได้นะครับก็โดยการเพิ่มจุลินทรีย์หรือธาตุอาหารต่างๆนะครับเพื่อให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ดินนี้นะครับยังสามารถนะครับนำไปเพาะเมล็ดได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยที่การที่เราเอามาร่อนให้มันละเอียดนะครับ ใส่ตะกร้าร่อนลงมานะครับแล้วก็นำไปเพาะเมล็ดนะครับ อัตราการงอกนี่เจริญงอกงามดีมากนะครับ ใช้แทนพีชมอสได้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครที่อยากทำเกษตรนะครับหรืออยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลังเลิกงานนะครับ แล้วก็มีอาหารปลอดภัย ทานที่บ้านทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ